หาดาวเทียมจากเว็บ Heavens Above เว็บไซต์ที่บอกตำแหน่งดาวเทียมได้อย่างแม่นยำมาก สวัสดีครับ วันนี้ดูดาวกัน Arcturus Astronomer เรามาเล่าการใช้เว็บไซต์ Heavens Above กันนะครับ เอ่อ เว็บไซต์ Heavens Above เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ไว้ดูดาวเทียมนะครับ เอาล่ะ เรามาลองดูกันดีกว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฮเวนส์ ขีด อะโบฟ ดอท คอม ใช้สำหรับการหาดาวเทียมแล้วก็ตำแหน่งดาวเคราะห์ดาวอะไรต่างๆในเว็บไซต์ แต่ข้อเด่นของเว็บนี้คือตำแหน่งดาวเทียม เอ่อ สถานีอวกาศต่างๆ ค่อนข้างแม่นยำนะครับ เรามาดูกันดีกว่า อันที่หนึ่งก็คือเปิดมาหน้าเว็บไซต์ heavens above dot com นะครับ ก็เรามาดูตรงนี้เลย เราก็อาจจะล็อกอินก็ได้นะครับ อันนี้ เราลองล็อกอินดู ก็สามารถล็อกอินใส่ user หรือ password ก็ได้นะครับ ทีเนี้ยเรา เราสมมุติว่าเราล็อกอินเข้าไปแล้วเนาะ แล้วเราก็เลือกสถานที่ที่ ที่เราต้องการสังเกตกันนะครับ อ่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการเป็นกรุงเทพนะครับ อืม อันนี้เราจิ้มไปที่กรุงเทพนะฮะ อ่ะ กรุงเทพ อ่ะ อันนี้เราจิ้มไปเสร็จ แล้วเราก็กดอัปเดต อันนี้ก็เป็นตามตำแหน่งที่ท่านต้องการสังเกตเนาะ อันนี้ อันนี้เรากดให้ดูเฉยๆ อันต่อมาก็คือเรามาดูว่าอันที่ดีที่สุดก็คือ ten days prediction นะครับ ก็คือดูว่าสถานีอวกาศอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง อันที่จะดีที่สุดก็คือให้ ให้ดูนี้นะครับ เอ่อ ไอ เอส เอส สิบ เอ่อ ten days prediction นะครับ อย่างเช่นเปิดมาตรงนี้ อันนี้ก็คือแปลว่าไม่มีดาวเทียม ไอ เอส เอส หรือดาวสถานีอวกาศผ่านพาดผ่านช่วงนี้เนาะ ทีเนี้ยเราก็มาดูว่า เอ่อ ช่องที่ใช้บ่อยคือ Daily Prediction for Brighter Satellites นะครับ อันนี้ก็จะมีเขียนว่าดาวเทียมอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เช่น อันนี้ก็คือ เอ่อ มันจะมีตารางเรื่องของ magnitude เช่น magnitude ประมาณ สอง สาม อะไรต่างๆ เช่น สมมุติว่าเราสงสัย เราอยากรู้อันที่มันสว่างๆก็ เช่น magnitude สอง นะครับ อย่างเช่นดวงนี้ เอช สอง เอ ตรงนี้เนาะ เราก็กดมาดูได้ ก็จะมีภาพอยู่ว่า เออ ดาว ดาวที่มี เอ่อ ดาวเทียมที่มีอันดับความสว่างเท่านี้ จะเห็นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทางทิศใต้ แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปทางท้องฟ้า แล้วก็หายไปในเงามืดของโลก สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที อันนี้คือตัวอย่างของการดูนะครับ อ่ะ อันต่อมาก็คือเรามาดูเรื่องของ เอ่อ ดาวเทียมต่างๆเนี่ยก็สามารถสังเกตได้ เรื่อง เรื่องของ ไอ เอส เอส แล้วก็จะมีดาวเทียมอื่นๆที่อยากลอง ลองเล่นดูก็ได้ เช่น เช่นสมมุติว่าจะเป็นเรื่อง Starlink นะครับ Starlink ก็จะค่อนข้างมี อ่า อาจจะมีข้อมูลก็ลอง ลองสามารถเปิดดูได้ มี Starlink เนาะ อ่า พอดีไม่ผ่านประเทศไทยช่วงนี้ เอ่อ กล้องโทรทัศน์ Hubble นะครับ Hubble Space Telescope อันนี้ อ่ะ ลอง ลองดูวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็จะมีข้อมูล อุ๊ย กล้อง Hubble ผ่านเวลานี้ นี้ นี้นะ อันดับความสว่างเท่านี้ เท่านี้ ก็สามารถสังเกตได้ อันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจในการสังเกตปรากฏการณ์นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีปรากฏการณ์เรื่องของสุริยุปราคา ที่จะบอกว่าโอเค ปีอะไรเห็นเงาตรงไหนบ้าง เช่นสมมุติว่า เอ่อ จะสังเกตเห็นว่า สุริยุปราคาครั้งนี้จะเฉียดประเทศไทยทางตอนใต้นะครับ เอ่อ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสาม ก็จะผ่านประเทศไทยทางตอนล่างก็จะเห็นบางเล็กน้อยนี้เป็นต้น ก็สามารถกดเปิดดูเว็บที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับผม อืม อันที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของ Interactive Sky Chart ก็คือเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นภาพกลุ่มดาว เอ่อ ตามมุมเงยมุมทิศจริงๆเลย อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ดี แล้วก็บอกตำแหน่งค่อนข้างแม่นยำ สามารถปริ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการรีวิวเรื่องของ Heavens Above นะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับดูกลุ่มดาว ก็ขอให้มีความสุขกับการดูดาวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ